สวัสดีครับวันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระผมตันลงซอกกราวได้เข้ามาท่องเที่ยวที่บางกอกหรือกรุงเทพมหานครเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวติดต่อกัน สาม วันจึงขอเชิญเพื่อนๆร่วมท่องเที่ยวด้วยกัน อันดับแรกเราจะพาเพื่อนๆสมาชิกมานั่งเรือลงแม่น้ำเจ้าพระยาโดยลงจากฝั่งท่าช้างไปยังอีกฝั่งคือท่าเรือโรงพยาบาลศิริราชนะครับ แล้วก็ไปเดินเที่ยวงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการนุ่งโจงห่มไทยเที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปีภายใต้แนวคิดรื่นรมย์ สุขฤดีณที่แห่งการให้ ร่วมย้อนวันวานไปกับมหรสพรื่นเริงการกุศลผู้คนไทยที่กำลังหวนกลับมาอีกครั้งให้หายคิดถึงสำราญใจกับงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปีที่ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานรื่นรมย์ และความสุขกันโดยเริ่มงานตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา
ตอนนี้กาชาดวันที่สองนะคะ เมื่อวานวันแรก เชิญด้านในเลยค่ะกเก้าดีนะ ก็แล้วแต่นะคะคอเก้านะคะสิบว่าจะจับคู่
<laughs>
คอนเทนต์ร้อย
มีอะไรก็ได้ครับ ได้ โอเค บายครับ วันนี้ตัวเดียวเลยนะเหมาตู้เหมาตู้
เราเดินอยู่นี่เรายังอยู่เวิร์กนี้อยู่เลย นี่เราเดินเราเดินเข้ามาจากนี่ใช่ไหม
เนี่ยสามแยก
รอแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ
ขอไปพันห้าร้อยบาทอีกห้าท่านสุดท้ายจ้ะนะคะอีกห้าท่านสุดท้ายนะคะ ไม่อนุญาตนะคะสำหรับท่านที่ไม่รู้
จะ จัดงานแสดงนะครับของวงอะไรนะ
Serious Bacon ค่ะอ่า
อ่าวง Serious Bacon นั่นเองนะครับผมที่จะจัดการแสดงเวลาประมาณหกโมงเย็นนะท่านไหน ไม่มีภาษาไทยเป็นภาษาไทยนี่ก็ต้องวนสามรอบก่อนก็เริ่มนะครับไม่ได้นะอ่าตบมือให้พี่สาวสวยด้านหน้าของเราด้วยนะฮะน้องดีนะครับ
สวัสดีค่ะแวะเข้ามาบูธกระทรวงสาธารณสุขของเราก่อนได้นะคะ
ด้านในเรามีเกมการเล่นนะคะ มีปาโป่งนะคะ แล้วก็มีจับสลากรุ้นรับรางวัลตุ๊กตานะคะ ไม่ว่าสลากเบอร์ไหนก็จะได้นะคะทุกเบอร์แน่นอนนะคะใครที่อ่าแล้วก็ในราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ สามารถจับต้องได้ทุกเพศทุกวัย
อากาศเริ่มมา เริ่ม hot เริ่ม hot นะคะ แต่ไม่เท่ากับ บูธเราหรอก
ของรางวัลร้อนแรง
เปล่าร้อนกว่า
เขาบอกว่าเมืองไทยจะดีนะ
ยังไงมีไม่ตุย มีสามฤดูในหนึ่งเดียวใครทำได้นอกจากประเทศเรา
สแกนจ่ายตังค์ปุ๊บรับบัตรคิวนะคะ แล้วส่งบัตรคิวให้ฉันนะคะ แล้วทางออกอยู่ด้านนี้เลยนะคะ เข้าออกทางเดียวนะคะเข้าออกทางเดียวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
นี้
เดินอยู่เจ็บขามาซื้อรองเท้าเปลี่ยนได้ค่ะบูธแอร์สปอร์ตนะคะ
เวียนนา
จับไข่ไดโนเสาร์ล้วงไข่จับไข่เขย่าไข่สั่นไข่จับไข่ไม่มี นะฮะจับไข่ที่ไหนไม่มีรางวัลต้องมาจับไข่ที่นี่ครับมีรางวัลทุกใบลงทุนไปกี่บาทครับคุณพี่ สองรางวัลครับมีทุกใบได้ทุกไข่แน่นอนนะฮะยี่สิบบาทเท่านั้นครับหรือท่านจะ
แบบนี้นะคะสีนี้ผสมรองพื้นได้ ถ้าใช้ทุกวันแนะนำเป็นแบบนี้ได้
พร้อมกับทองคำรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทนะฮะมาจับ
ใช้ทุกวันแบบนี้ค่ะผสมรองพื้น
มา ลองจับดูเสี่ยงดูนะฮะเผื่อถูกหวยนะท่าน
หน้าดูเรียบเนียนนะคะ
ทำเหลือใจ
สองชิ้นร้อยเลยค่ะ ด้านนู้นหมดยังด้านนู้นใกล้ยังใกล้หมดแล้วนะคะใกล้หมดแล้วกันแดดสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะคุณลูกค้า
ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาโดยประมาณ อากาศเริ่มไม่ค่อยร้อน ผู้คนต่างทยอยเข้ามาในงานกันเป็นจำนวนมาก ส่วนผมกำลังจะเดินออกจากบริเวณงานเพื่อไปที่สะพานพระรามแปดต่อ โดยการเดินทางด้วยรถเมล์ ซึ่งที่สะพานพระรามแปดมีการเล่นไฟอันสวยงาม เราจะไปชมบรรยากาศช่วงเวลาค่ำคืน หลังจากนั้นเราก็ไปชมสถานที่ที่เป็นหนึ่งในวัดงามริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งกรุงเทพมหานคร ก็คือวัดอรุณราชวราราม ที่คนไทยคุ้นเคยกับภาพความสวยงามของพระปรางวัดอรุณกันเป็นอย่างดีหรือแม้แต่ นักท่องเที่ยวจากต่างชาติ จะต้องเข้ามาที่วัดอรุณ เพราะเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ต้องแวะมาเยี่ยมชมให้ได้ วัดอรุณราชวรารามมีชื่อเดิมว่าวัดมะกอกนอก แต่ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เปลี่ยนชื่อจากวัดมะกอกนอกมาเป็นวัดแจ้ง เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าพระองค์ได้เสด็จมาถึงที่นี่ในยามแจ้งในสมัยกรุงธนบุรี วัดอรุณหรือวัดแจ้งในขณะนั้น ถือเป็นวัดประจำวังเพราะอยู่ในเขตของพระราชวังเดิม จึงไม่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษา และในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นวัดแจ้งแห่งนี้ยังเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตและพระบังอีกด้วย โดยได้อัญเชิญมายังประเทศไทยเมื่อครั้งที่เราไปตีเมืองเวียงจันทร์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ในครั้งนั้นได้มีการจัดงานสมโภชพระแก้วและพระบางถึงสามวันสามคืนด้วยกัน ต่อมาเราก็ไปชมบรรยากาศสามแยกบริเวณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วเป็นวัด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น พร้อมกับการสถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เป็นวัดที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ ที่ตั้งอยู่ในพระราชวังโบราณสมัย อาณาจักรอยุธยานอกจากนี้มีพระราชประสงค์ให้วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร และเป็นสถานที่ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่เพราะมีแต่ส่วนพุทธาวาส ไม่มีส่วนสังฆาวาส และเราเดินทางไปต่อที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ โดยกรมธนารักษ์เป็นพิพิธภัณฑ์เฉพาะทางเกี่ยวกับเงินตราที่จะสร้างขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์เศรษฐกิจและสังคมของประเทศผ่านวิวัฒนาการของเงินตราไทยในแต่ละช่วงเวลา ภายในจัดแสดงเงินตราโบราณเหรียญกษาปหมุนเวียนเหรียญกษาปที่ระลึกเหรียญที่ระลึก และเหรียญนานาชาติ รวมทั้งเผยแพร่ภารกิจของกรมธนารักษ์ด้านการผลิตเหรียญกษาปการอนุรักษ์เงินตราโบราณภายใต้แนวความคิดวิถีแห่งเงินตราสินล้ำค่าของแผ่นดิน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทาน ชื่อพิพิธภัณฑ์ว่า พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ หมายถึงสถานที่เก็บรวบรวมและแสดงสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเหรียญอันเป็นที่อนุรักษ์เหรียญกษาปโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพิพิธภัณฑ์เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสอง และไฮไลท์สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้คือเราจะมารีวิวการไปดูพลุของงานวิจิตรเจ้าพระยา สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นตลอดทั้งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแสดงประกอบ Light and Sound วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันละ หก รอบเวลา สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีและจุดพลุประกอบการแสดงวันที่ หนึ่งถึงสอง เจ็ดถึงเก้า สิบห้าถึงสิบหก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม และ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันละหนึ่งรอบเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีส่วนวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะแสดงหลายที่ที่เป็นวิวไฮไลท์ติดแม่น้ำเจ้าพระยาและวันนี้เราจะพาไปดูพลุที่สะพานพุทธกัน วิธีเดินทางไปดูพลุที่สะพานพุทธก็สะดวกมากๆเพราะเราสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินไปลงที่สถานีสนามชัยจากนั้นให้ออกทางออกสี่ ปากคลองตลาดและเลือกที่ชมวิวใกล้ๆกับสะพานพุทธได้เลยซึ่งเราเลือกจะไปชมวิวพลุที่บริเวณสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาเดินจากปากคลองตลาดไปอีก แปดร้อย เมตร หลังจากเดินมาถึงสวนลอยฟ้าแล้วก็เดินขึ้นมาหาที่นั่งชมวิวพลุได้เลย ส่วนใครที่อยากถ่ายรูปพลุสวยๆจากมุมนี้อาจจะขัดใจกับเชือกที่กั้นบังวิวนิดหน่อย แต่เราว่ามุมนี้มองเห็นวิวสะพานพุทธได้แบบเต็มๆเลยแนะนำให้มาก่อนเวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีเพราะว่าคนจะเริ่มเยอะและไม่มีที่นั่งและจะทำให้หามุมถ่ายรูปยากขึ้นไปอีกก่อนที่จะเริ่มจุดพลุก็จะมีการจัดเล่นแสงสีบริเวณสะพานพุทธด้วยสวยมากๆเลยครับ
ปิดไฟอย่างนี้แล้วเหมือนสะพานมันเคลื่อนไหวได้
ใจ อ่า เมย์รถเมล์ไปก็ได้ อืม กินสุดยอดเลย
เป็นงานแสดงแสงสีเสียงที่ตระการตามากครับ คืนนี้ก็คงหมดเวลาและต้องกลับไปนอนแล้ว หวังว่าท่านสมาชิกจะมีความสุขกับการชมคลิปที่ทางเรานำมาฝาก เจอกันคลิปหน้ากับนันทวันภาพยนตร์นะครับ